ตัวแล้วด้วย สมเป็นคนที่หล่อมาก
เซิร์ฟจะรีแล้วไม่มีหมอไอ้สัตว์
อืม ทับได้ แค่นี้มึง
แจ้งปัญหาแอดมิน
เฮ้ย วัน แค่นี้มึงก็ แค่แล้ว วันนี้เรา หยาม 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 หยามหยามหยาม อ้าว ไม่นะ มึง
แล้ว เรื่องนิดเดียวส่งปัญหาไปยังผู้ดูแล
เขายังไหว เอาลง วันนี้ มึงไม่เปลี่ยน บ้างอะเผื่อไหมคะ
ลืมตาว่ะ
ปิ้งป่อง เรียนเชิญ player ทุกท่านรีบขึ้นรถด้วยนะคะ เวลารถใกล้จะหมดแล้ว
ไม่เอา
ถ้ายังไม่รีบขึ้นรถจะลบนะ ได้ยินไหม
ขออยู่ในชีวิต
เอ็งเปลี่ยน ใครอะ เขาไม่เห็นอะ ไม่ใช่ อ้าว
ใครเข้ามาดูวะ อุ้ยคนเข้ามาดูคนแรก เม้นหน่อยครับ เม้นหน่อยเม้นหน่อยให้เข้ามาดูเม้นหน่อย
เออ โอ้ย
เม้นให้ผมหน่อยครับ ใครเข้ามาดูเม้นให้ผม เม้น
มึงจะให้เขา
เขาไม่เม้นอ่ะ
เม้นไหล
ระยะเวลา ฮะ เขาไม่เม้นอ่ะ เฮ้ย ใครวะ ไอออดี้
ฮะ
ฮะ เขาไม่เม้น
ใคร
เฮ้ย ใครวะ ไอออดี้
ฮะใคร
เฮ้ย ใครวะ ไอออดี้
อันนี้กูบอกแล้วนะไม่เกี่ยวละ ตามกูหน่อย กูขอร้อง เออติดตามกูหน่อย นะกู เนี่ยมึงเปิดเพลงเต้นไปด้วยเลยมึงเป็นกำลังใจ เออติดตามกูหน่อย นะ เนี่ยมึงเปิดเพลงเต้นไปด้วยเลยมึงเป็นกำลังใจ MV แก๊งกูครับ ว่า ใช่ใช่ ว่า เออ ใช่ใช่ เออ เย เออเกมแอปเข้าได้ ไม่เองเปิดเพลงเขา ดิเองโคตรเย เออเกม แอปเข้าได้ ไม่เองเปิดเพลงเขา ดิเองโคตร เข้าดิ เอาอุ้ย เอา เอาเข้าดิ โอเค เอา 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 มาเรีย เป็น เพื่อนผมมันเลื้อนครับ เพื่อนผมมันเลื้อนครับ แล้วปะ กูไม่ได้ดูนะ ไม่ได้ดู กูไม่ได้ดูนะ ไม่ได้ดู ไม่ดูนะ ผมไม่ดู ฮะ ผมไม่ดูโอ้โห เอามึงไม่เข้าประเทศ หมอเลี้ยน
ไอเอลดี้เอาเครื่องพ่อมาดูเหรอ
หมอเลี้ยน ที่ดูคลิป มึงไม่เข้าประเทศ หมอเลี้ยนเร็วๆค่ะ
ไอเอลดี้เอาเครื่องพ่อมาดูเหรอ
หมอเลี้ยน ที่ดูคลิป
หมอเลี้ยนอะ
เร็วๆค่ะ เข้าประเทศดี จะได้เป็นหมอ
หมอเลี้ยนอะ
นะครับ หมอ
ขออยู่ในชีวิตชีวิตของ ฮะ ของเธอได้ไหม อยากเป็นคนที่เฮ้ยเอเบาเสียงหน่อยดิ
I refuse to see there's proof that's right in front of you.
ของเธออีกแล้วนะดวงใจของเธออีกแล้วนะ
ไม่ยืนขายแซนด์วิชอยู่ข้างทาง น่าสงสารจัง
ยังเธอ
ดวงมันจะตกต่ำได้ขนาด
เฮ้ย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 ไอออดี้ออดี้ออดี้ เห็นอย่างที่เขาเห็นป่ะ เนี่ย เห็นป่ะ เฮ้ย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 ไอออดี้ออดี้ออดี้อ้าวเขาเห็นป่ะ เนี่ย โอ้ ไอออดี้
คอลเลคชันนี้สวยจัง เดี๋ยวรอบหน้าซื้อคอลเลคชันใหม่เพิ่มดีกว่า เอ๊ะ
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวโดนแบนเดี๋ยวโดนแบนเดี๋ยวโดนแบนไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวโดนแบน เดี๋ยวโดนแบน เออลง TikTok ด้วยเดี๋ยวเอ้ยลง YouTube ด้วยเดี๋ยวโดนแบนแน่
เรื่องสำคัญเหรอคะ คุณกันพุทธจะเพิ่มวงเงิน
ขออยู่ในชีวิตที่เรื่องของเธอได้ไหม อยากเป็นตาที่ใจ เธอวันสดใส อยากเป็นคนที่ต้องรักเพราะเธออีกว่านะ เธอ อีกครั้ง ฉันไปนานๆนะเธอ
เสียใจด้วยจริงๆนะครับ แต่ผมคงช่วยอะไรคุณลูกหมูไม่ได้ ผมคงช่วยได้แค่ให้เวลาคุณลูกหมู1 อาทิตย์ในการเตรียมตัวย้ายออกครับ เรื่องที่ผมจะแจ้งมีเท่านี้ ผมขอตัวก่อนนะครับ
วิชี
แล้วหลังจากนี้
ของเธอ
ฉันจะทำยังไงต่อล่ะเนี่ย
ได้ไหม อยากแต่ว่าเธอ จะโดนวันสุดท้าย
เดี๋ยว
อยากเป็นคนที่เดินเดินเดินของเธออีกก็เคย
ขอ
ไม่ได้ดูอะไร
เอ็งได้เอาตาร
ได้เอาอะไรนะ
ว้า
าง
มีอะไรให้ฉันช่วยไหม ไม่เป็นไรหรอกฉันปรุงรสเสร็จแล้ว
เสียงมันเป็นไรอ่ะ
แหม ขยันจริงๆเลยนะลูกหมู
เอ็ง
มาก็เช้าแล้วยังช่วยงานในครัวอีก
เอาดีๆเสียงเองเป็นไร
ขนาดเพิ่งเข้ามาได้อาทิตย์เดียวเองนะเนี่ยขยันสุดๆไปเลย
เอ็งได้เอาตารางสอบมาไหม
ไม่หรอกจ้า ฉันก็แค่อยากช่วยเท่าที่ช่วยได้น่ะ
ตารางสอบอยู
แถมยัง มีเยอ่ะ
ข้างๆคอมเขาเลยน่ะ
ช่วยได้หลายอย่างแน่มีฉันคอยช่วยสอนงานอีกสักอย่างอย่าห่วงไปเลย จ้า ขอบคุณมากนะ
ตารางสอนเหรอ เสียงเองเป็นแล้ววะ
ที่บ้านโทรมา คุณหมูเดี๋ยวฉันฝากเธอเปิดร้านก่อนนะฉันขอไปรับสายก่อน อืมได้สิ
หนึ่งที่ตัวที่ มันจะช่วยให้ต้องทำแค่
ตารางสอบ
ฮัลโหลวิวว่าไง
ที่เป็นใจ
พ่อ
ตาย ไม่มีหมอด้วย
พี่วะ
ที่
ตาราง
ตากันนาที T H E P T H E P ว่า
หยุดไลฟ์สด
ทำไม
แป๊บนึง
ยังไม่ได้เป็นหมอเรื้อนเลย
เดี๋ยวไลฟ์ใหม่
ไม่เป็นไรนะวาอย่าเศร้าไปเลยนะ แล้วจากนี้ไป
เป็นคนที่
ฉันจะทำยังไงดีล่ะลูกหมู
ใช่
ตัวคนเดียวฉันต้องไม่รอดแน่ พูดอะไรอย่างนั้นล่ะ
ฉันไม่
ไม่ใช่อย่างนั้นคนว่าเป็นคนเก่งแค่นี้
นา เธอ
สู้ได้สบายอยู่แล้ว
เอ้ย
ฉันเองตอนที่ล้มละลายมา
ใช่มิวนี้ปะวะ
ฉันยังทำอะไรไม่เป็นด้วยซ้ำ
ไม่ใช่มิวนี้ไม่เคย
ฉันยังมาถึงตรงนี้ได้เลย
เข้าสู่ระบบอันนั้น
ล้มละลายเหรอ เธอเคยมีธุรกิจด้วยเหรอลูกหมู ก็นิดหน่อยน่ะ เอาเป็นว่าเราสองคนมาขึ้นรถกันแล้วกันนะ
ฮะ อะไรอะไรนะ
เดี๋ยวหยุด
อืม ขอบคุณนะลูกหมู
อะไรวะ
อืม ตายตาย ดูสิยายฝนนี่มันไฮโซลูกหมูนี่
อวตาร
ไหนมาอยู่ในชุดเด็กเสิร์ฟกันแล้วเนี่ย แกไม่รู้ข่าวเหรอ ว่าเขาเป็นอดีตไฮโซไปแล้ว ฮ่าอินทรีสูงส่งบินสง่า ตอนนี้ตกลงมากลายเป็นนกกระแตแต้แวดไปซะแล้ว
ของเธอได้ไหม
คุณเป็นใครอะลูกหมู
ไม่แบบ
หากเป็นตาว่าฉัน
ก็แค่บริษัทคู่แข่ง
ฉันจนวันสุดท้าย
สมัยที่ฉันยังทำงานอยู่น่ะ ใช่ คราวนี้พอไม่มีแกมาเสนอหน้า
ของคนที่ ก็ได้อีกว่านะ
บริษัทพวกฉัน ทำงานได้สบายขึ้นเยอะเลย
ได้อีกว่านะ
แกน่าจะล้มละลายไปได้ตั้งนานแล้ว พอมาเห็นแกในสภาพนี้สะใจฉันดีจริงๆเลย
เยอะ
โอ้เพลง
ประธานบริษัท เธอเคยเป็นถึงประธานบริษัทนะลูกหมูประธานบริษัทร้อยล้านเลยแหละ
ติดลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์เนี่ย ลิขสิทธิ์
เคยมีแต่คนมาตามเอาใจมาวันนี้
เดี๋ยวก่อน ไลฟ์สดแบบ
ทำไมอ่ะโห
ต้องมาเก็บเศษอาหารเน่าๆคนอื่น
ก็เองบอกให้เป็นหมอเรื้อนไม่ใช่เหรอ
สงสารจริงๆเลยอะ หรอคะ
ฟังเองตารางสอน
แต่ฉันว่าเศษอาหารเหลือๆมันยัง
ฮะ
ตารางสอน
ไม่เน่าเท่าปากพวกคุณเลยนะคะ
ตารางสอบ
น้อยยี่ลูกหมูตอนนี้แกไม่ใช่ประธานบริษัทแล้วหาเตรียมตัวซะบ้างเถอะ
สอน
ตารางสอน
สงสัยคงลืมไปแล้วมั้งว่าตัวเองเป็นแค่เด็กเสิร์ฟกระจอกกระจอก
ก็มีทำไมอ่ะ
แล้วพวกคุณล่ะคะ สูงส่งมาจากไหนกัน ถึงต้องมาซ้ำเติมคนอื่นเขา เด็กเสิร์ฟอย่างเรา ก็มีมารยาทและได้รับการสั่งสอนมากกว่าพวกคุณอีก โยกมันว่าเราไม่มีมารยาทอะ
ส่งมาให้หน่อย
ผีเกาะปากทั้งคู่ ฉันจะไปฟ้องเจ้าของ ร้านแฟลชช่วยเปย์ได้ไหมคะ
ร้านแฟลชช่วยเปย์
อยู่บนห้องทำไมหรอ
Step 1 ร้านแฟลชช่วยเปย์จาก
ชื่อไป JaiJab
Lazada ช็อปง่ายๆแค่เข้าหน้าร้านแฟลชช่วยเปย์ Step 2ช็อป flash sale ดีลปังและยังได้ส่วนลดเพิ่มจาก Lazada ที่ช่วยเปย์
รหัส 0982684102
Step 3ดูส่วนลด Lazada ช่วยเปย์ได้ที่แถบด้านล่างของสินค้าเลย
ของมันไม่
แถมยังมีสินค้าให้เลือกดูก่อนได้ด้วยนะ สนใจดีลไหนก็กดแจ้งเตือนแล้วกลับมาช็อปตามเวลาได้เลย
0982684102 ไม่มีใครทันอ่ะ
ไปช็อปร้านแฟลชช่วยเปย์กันเพื่อนๆและตอนทุกคนกดสั่งซื้อ
3 4 5 6
อย่าลืมกดใช้คูปองส่วนลดด้วยนะครับเซลล์ลดแรงที่ Lazada
ทำไง
เราจะซื้อนี่
ที่ Lazada ครับ
ของ FiveM
แอร์ริมทางพาเปิดบ้านเรียกเก็ต
เฮ้ย มี mod ด้วยว่ะปากหลามพระเจ้า อยากดูอ่ะ ปากหลามพระเจ้าเป็นไงวะ
Take care
ลองดูป่ะลองดูป่ะ
Take a
ลองสั่งดูป่ะ
กับแอร์สุด friendly
ลองดิ
สูตรบาคาร่าเอ้ย
ลองสั่ง
พร้อม taste ที่หลากหลาย
ก่อน
และ Take a dream trip แบบ save แชร์ทุกคนบนทุก flight ไทยเวียดเจ็ต
ตัวบูท FPS
แบบมีคน take care
ว่า
ให้ไล่พวกแกออกข้อหาปากดีกับลูกค้า
วอเท่าไหร่
พวกแกโดนดีแน่
ฮะ
มีตังค์อยู่ในวอ
เตรียมตัวหางานใหม่ได้เลย
หมอเลื้อนเหรอ หมอเลื้อนอะ
มีตังค์อยู่
มีตังอยู่ประมาณ100,000อะหมอเลื้อนอะ
ในวอ
หมอเลื้อนโดนปล้นไป400,000อะ
ในวอลเล็ต
คิดยังไงอะ โอ้ เต็มแน่เลยเกิ
อย่าถาม อย่างเช่นเรา โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย5 วิ5 วิจะเป็นหมอเรือนแล้ว เอลดี้ก็5 วิเอื้อ
แซนด์วิชนะจ๊ะ
แล้วเราก็ต้องวาร์ปกลับ
แซนด์วิชมีหลายหน้าเลยนะ ทำสดสดใหม่ๆ อร่อยอร่อยเลยจ้า ชิ้นละ 25บาทเองนะ
เล่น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 คาสิโนเปล่า หรือว่าไม่เล่น
ขยันอีกแล้วนะลูกหมู ไปพักก่อนดีไหม
ก่อน
นะปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
เดี๋ยวฉันขายต่อเอง ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ช่วงนี้คนกำลังมาเลย ต้องขอบคุณแซนด์วิชฝีมือแหละ ใครกินก็ติดใจ
เขามีบัตรหมอ
โหเพราะฉันที่ไหนล่ะเพราะลูกหมูนั่นแหละ ช่วยทำการตลาดให้จนตอนนี้มีออเดอร์เข้ามาไม่ขาดเลย
แล้วก็มีโทรศัพท์ฟู
อืม
ไม่เข้ามาเลย
ดูจากเงินเก็บพวกเราแล้ว อีกหน่อยเราคงโตร้านได้
เองเล่น
แล้ว
ใหญ่ขึ้นแล้ว ควรจะเรียกว่านั่งกินข้าวด้วย
เราจะเล่นรถแท็กอ่ะ
ดีไหมวะ ดีสิลูกหมู เดี๋ยวฉันจะไปหัดทำเค้กกับขนมปัง
คันไหนดีอ่ะคันไหนอ่ะ
เออคัน
ร้านเราจะได้เปิดเป็นร้านเบเกอรี่ด้วย ดีไหมดีไหม
คันนี้เหรอ
จัดไปเลยจ้า
ไม่
แต่ว่าฉันขอชิมเป็นคนแรกนะ
เออนี่แหละ
ได้เลย
คันละ1 บาท
มึงเอาจริงดิ
ไม่รู้ว่าจะเสียทำไม
ด่วน
วิ่ง 40
เศรษฐีนีร้อยล้านตกอับมายืนขายแซนด์วิชอยู่ข้างทาง
โคตรน่า
จากเมื่อก่อนจับเพชรจับทอง
วิ่งนิดเดียวเอง
ตอนนี้ต้องมาจับแซนด์วิชตาย
เอา
เอ็งอยากเห็น taser ตลอปะ
ข่าวอะไรอ่ะน่าสงสารจัง
อยาก
คนอะไร ดวงมันจะตกต่ำได้ขนาดนั้น
เดี๋ยวให้เลยเดี๋ยวให้เลย
สงสัยพวกเก่าคงจะหมดแหละ
เดี๋ยวนะ
นี่พวกคุณยังไม่เลิกมาก่อกวนฉันอีกเหรอคะนั่นน่ะสิ
ทรงผมใหม่ไง
ถ้าพวกคุณว่างนะก็ไปหางานทำให้เป็นประโยชน์เถอะค่ะ
อืม
รถแท็กไปไหนวะ
สงสัยพวกมันจะอิจฉาเราแหละ ถึงกับต้องแซะกันเลย ฉันน่ะ ไม่ต้องมาทำงานหลังขดหลังแข็งแบบพวกแกหรอก เพราะฉันน่ะรวย รวยมาก รวยไม่หวั่นไม่ไหว รวยขนาดที่ว่า พวกฉันหาเงินแค่วันเดียว ยังได้มากกว่าที่พวกแกนั่งขายแซนด์วิชโง่ๆอย่างนี้อีกอ่ะ <laughs> อุ๊ย แต่พวกฉันไม่บอกหรอกนะว่าพวกฉันรวยยังไง เพราะสวรรค์น่ะสั่งให้พวกฉันรวย
คุณหยกคุณฝนใช่ไหมครับ
เฮ้ย แบบนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมในฐานะเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เราต้องรอดูตรงชื่อ
ขอเชิญตัวพวกคุณทั้งคู่ไปสอบปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ
T A R X
สอบปากคำพวกเราทำอะไรผิดคะ
เงินในบัญชีของพวกคุณทั้งสองคนเป็นบัญชีผิดปกติ เข้าข่ายฟอกเงินให้กับธุรกิจสีเทา
ไม่ใช่อ่ะอันนี้ดูเหมือนใช่นะ
ธุรกิจสีเทา
ผมเลยต้องเชิญตัวพวกคุณไปสอบปากคำให้แน่ชัดครับ
ใช่ปะ
คุณตำรวจคะ
เอา
พวกฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
ไม่ใช่
เอถอยหลัง
กฎหมายเลยนะคะ พวกฉันเป็นแค่พนักงานธรรมดาใช่ค่ะ
คันไหนวะ
ใช่ค่ะ ถามสองคนนี้ดูเลยก็ได้นะคะ
เอาคันนี้
พวกคุณสองคนรู้จักเขาด้วยเหรอครับ
ไม่เขาต้องดูก่อนแท็กคันไหน อันนี้ป่ะลองซื้อดูลองซื้อดู
เองไปเอง
ไม่เลยค่ะ
ขอดิ
ฉันไม่รู้จักพวกเขาเลยสักนิด พวกเขาก็แค่ลูกค้าขาจรที่ผ่านมาก็เท่านั้นเองค่ะ
เองไปสมัคร
ครับ
เลยนะ
ถ้าอย่างนั้น
เองไปสมัคร
เชิญพวกคุณสองคนเลยครับ
อะไรใหม่ๆวะ
อะไรกันดีอ่ะไหนแกบอกว่าจะไม่มีทางโดนจับไงใครจะไปรู้แล้วว่ามันจะเป็น
เองพา ไปดิ
อ๋อ
แบบนี้
จะพาเป็นหมอเรื้อนใช่ไหม
ไปครับ
ใช่ไป กัน
ไปไปไปเดี๋ยวแต่งเสร็จพาไปเป็นหมอเรื้อนเลย
นี่แหละนะที่เขาว่า โกงแต่ได้ดี
ชื่อจิ๊บก็บอก
มันได้ดีแต่ไม่ยั่งยืน
อ่าเดี๋ยว
สู้เราทำมาหากิน
เดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อไง
ซื่อสัตย์ในอาชีพยั่งยืนกว่าเยอะ
ว่าผมจะเป็นหมอเรื้อนนะ
กว่าจะคิดกันได้
นี่คือ
สุดท้ายก็ต้องไปชดใช้ความผิดกันแล้ว
หมอเรื้อนตัวจริงอ่ะ
ช่างเขาเถอะว่า
ประเทศ ผม
เรามาทำมาหากินของเราต่อดีกว่า
ไปด้วยกัน
รถตอรอวิ่ง 300 มันเคยเห็นปะ
ได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะสั่งใส่แพ็คมาไว้เลยดีกว่า จะได้ขายของด้วย โอเคฉันคุยกับเจ้าของร้านให้
มันจะเป็นหมอ
รถหมอวิ่งอย่างแรงอ่ะ
ฝากดูแลคนนี้ด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ
จริง ทุกคนไม่เชื่อ
พวกนี้ของแท้หรือเปล่าคะ
ของแท้ครับ
เฮ้ย
โอ้รถมันเบาจังวะ
ทำไมเหรอครับ
ป้าเป็นไงรับลูกกาไหม
ไม่เองรู้ไหม
ป้าขอนาฬิกานะ
การที่เราจะ
นี่พวกคุณเป็นโจรนี่
เราต้องแต่ง
อยู่เฉยๆเถอะค่ะ
ตัว
ออก
จะได้ไม่เจ็บตัวเพราะเรา
ที่ดี
ลงจากรถแล้วก็ว้าไป
ไม่ชอบทำร้ายมือ พวกเรามืออาชีพพอ
จุดเบิกรถ กาลาดคาสิโน
เองต้องไป
เขาต้องไปไหน
ฮอตฮอตฮอต
สวัสดีค่ะ
ทำไมมันเป็นเสียงรถวะ
ฮอต
อะไร
เองไปแต่งตัวเรียนแล้วไป
จริงเหรอคะ
อะไรนะ
ไม่ทราบว่า
เองลองแต่ง
จะส่งคนเข้ามาได้วันไหนเหรอคะ
แต่งตัวอะไร
นี้เลยค่ะ
นี่ไอ
ตัวเลย
เกิน10 นาที
โอ้แต่งตัวเป็นเรือนไอออดี้เดี๋ยวเขาจะลองเข้าวอตำรวจเอาป่ะล่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาดิ
อ่ะเดี๋ยว
ที่รัก
เดี๋ยวนะดูนะ
ไม่ต้องห่วงนะ สูตรนี้เขาได้มาตรฐาน
ครับที่รัก คุณไปทำงาน
เข้าไปปุ๊บ
คุณก็ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะ
มีคนอยู่สองคน
ผมดูแลตัวเองได้
สวัสดีครับมีได้
ค่ะ ที่รัก
อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ พี่ไก่ไปไหนอะครับ
ฟ้าเร็วๆรู้แล้วน่า
พี่ไก่ไปไหนอะ
ทำหน้าให้มันดีๆหน่อย
พี่ไก่ไปไหนครับ
ก็หน้าหนูมันเป็นแบบนี้อ่ะ
ไก่กระตุก กระตุกกระตุก เฮ้ยเอาออกวอ
เดี๋ยวผมขอเป็นหมอเรื้อน1 วันได้ไหมครับ
มาด้วยก็ดีแล้ว
นี่เยฟ้า พ่อกับแม่แกยังไม่เลี้ยงแกเลยนะ
เอาไม่เป็นไรครับ
ถ้าไม่ได้ฉันเลี้ยงแกมา
จริงๆเดี๋ยวเป็นอยู่เว้ย
ป่านนี้แกได้เป็น
อ่ะ
จะออก
ขอทานแล้ว
เลิกไลฟ์แหละ
โอ๊ยป้า พูดจ่อหูหนูตั้งแต่เล็กยันโต
นี่
พูดคำอื่นบ้างได้ไหม และไอ้บุญคุณที่มันท่วมหัวหนูอยู่ทุกวันนี้
เลิกไลฟ์แหละ
หนูถามจริงๆเถอะ งานที่ป้าให้หนูทำอยู่ทุกวันนี้
เองไปออก
มันเลี้ยงตัวหนู หรือว่าเลี้ยงตัวป้ากันแน่ บ้างไหม